สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำกระเป๋าเดินทางทรงถังในตำนานนะคะสำหรับรุ่น Sport Aluminium บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะหายไปนานมากหายไปเป็นปีนะคะ วันนี้มาทวงบัลลังก์แล้ว และที่สำคัญเลยอัปเกรดความแข็งแรงเป็นอลูมิเนียมทั้งใบให้แบบนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยว TPARTNER จะมาเล่าให้ฟังพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะสำหรับทรงนี้นะคะเป็นทรงฮิตมากๆเลยออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆนะคะใครที่ไปสนามบินหรือว่าเดินทางบ่อยๆน่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะคะและที่สำคัญเลยรุ่นนี้ความลึกทั้งสองฝั่งจะไม่เท่ากันนะคะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับวัสดุของรุ่น Sport Aluminium นะคะวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมทั้งใบค่ะแข็งแรงทนแรงกระแทกแน่นอน หมุดนะคะจะเป็นสีเงินตามตัวของกระเป๋าเลยนะคะสวยมากๆเลยและจะมีมุมกันกระแทกให้นะคะ4มุมค่ะจะเป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะคะในส่วนของตัวล็อกนะคะรุ่นนี้จะมีตัวล็อกด้วยกัน3ตัวล็อกนะคะด้านบนและด้านล่างนะคะจะเป็นตัวล็อกแบบ TSA ล็อกค่ะส่วนตรงกลางนะคะจะเป็นตัวล็อกแบบบีบเพื่อเพิ่มความแน่นหนานะคะ ในส่วนของด้านในนะคะจะบุด้วยผ้าโพลีเอสเตอร์สีน้ำเงินค่ะมีแผ่นกั้น2ฝั่งนะคะแล้วก็มี magic tape แบบนี้เวลาลูกค้าแพ็คของนะคะก็ให้ดึง magic tape ออกก่อนค่ะส่วนด้านหน้านะคะจะมีช่องตะข่ายแบบนี้นะคะสามารถใส่สัมภาระพวกสายชาร์จพาสปอร์ตได้เลยค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ และรุ่นนี้นะคะมีฟังก์ชันพิเศษให้ด้วยค่ะซึ่งด้านหน้านะคะจะมี hook up ที่เกี่ยวกระเป๋าให้ด้วยนะคะสามารถเกี่ยวสัมภาระนะคะตัวอย่างจะเป็นหมอนรองคอแบบนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ 4-5 กิโลกรัมค่ะคันชักรุ่นนี้นะคะสามารถปรับการใช้งานได้ 2-3 ระดับนะคะ ระดับที่ 1 นะคะ ระดับที่ 2และระดับที่ 3 นะคะส่วนหูจับของรุ่นนี้นะคะหูจับจะเป็นแบบ soft close นะคะจับได้ถนัดมือมากๆเลยค่ะมาพร้อมล้อคู่นะคะหมุนได้ 360 องศาไม่มีสะดุดเลยค่ะทำให้เบาแรงในการใช้งานได้ดีเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเราตั้งใจผลิตออกมาเป็น 3 สีด้วยกันนะคะ สีแรกเลยเป็นสีเงินความอลูมิเนียมคือต้องสีเงินเลยสวยมากๆเลยค่ะ เจอบนห้างบอกเลยว่าราคาหลักหมื่นนะคะ และสีที่2นะคะเป็นสีดำบอกเลยว่าทรงสปอร์ตนะคะ คู่กับสีดำจริงๆ เป็นสีที่เปื้อนยากอีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าสีนี้ขายดีมาก และสีที่ 3 นะคะ เป็นสีพิเศษที่เราสั่งผลิตโดยเฉพาะนะคะ เป็นสีทอง สวยหรูดูแพงแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 3,680 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ TPARTNER กระเป๋าเดินทาง by Strong Luggage ค่ะ หรือว่าสั่งซื้อทาง Line แอดก็ได้นะคะ @StrongLuggage ค่ะ และยังมีรีวิวนะคะใน IG สามารถเข้าไปดูก่อนได้นะคะ IG นะคะ strong_luggage ค่ะ